สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวมีสิทธิ์ต้องโทษราฮีม สเตอร์ลิ่งก่อเหตุขว้างของโต้ตอบแฟนสเปอร์เดลิเมลสื่อเมืองผู้ดีเผยราฮีม สเตอร์ลิ่งปีกทีมเชลซีมีแววได้รับโทษแบนจากสมาคมฟุตบอล FA ข้อหาขว้างสิ่งของที่สาวกสเปอร์โยนลงมากลับคืนไปบนอัฒจันทร์ในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์สิงห์บลูบุกไปกำชัย 4-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อเชลซีสร้างชื่อเป็นทีมแรกที่สามารถเอาชนะสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมดังกล่าวทีมเจ้าบ้านเหลือนักเตะแค่ 9 รายเนื่องจากคริสเตียนโรเมโรกับเดตินี่ดูโดกี้2กองหลังได้ใบแดงอย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ 9 พฤศจิกายนเมลเผยว่า FA กำลังสอบสวนเหตุการณ์ในจังหวะที่โคลพาเมอร์สังหารลูกโทษให้เชลซีตีเสมอ 1-1 ก่อนจบครึ่งแรกโดยสิงห์บลูโพสต์ภาพลงใน TikTok ของสโมสรเองและน่าจะทำให้สเตอร์ลิงโดนแบนสำหรับจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นทันทีที่พาเมอร์ยิงลูกโทษไม่พลาดและเขายกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปากต่อหน้าสาวกไก่เดือยทองซึ่งพากันขว้างของลงไปในสนามโดนเขาก่อนที่สเตอร์ลิงจะหยิบวัตถุขว้างกลับขึ้นไปซึ่งการกระทำของนักเตะในลักษณะดังกล่าวส่งผลให้ FA ลงโทษแบนมาหลายรายแล้วในจำนวนนี้ประกอบไปด้วยริชาร์ลิซอนหัวหอกสเปอร์ซึ่งหยิบพลุขว้างคืนให้กับสาวกเชลซีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 สมัยที่เขายังเล่นให้กับเอเวอร์ตันและส่งผลให้โดนแบน1นัดซึ่งมีผลให้เกมไก่เดือยทองหลังหัวหอกทีมชาติบราซิลย้ายสังกัดอีกทั้งเจ้าตัวโดนปรับเงิน 25,000 ปอนด์ราว 1.1 ล้านบาทด้วยนอกจากนี้ดิดิเย่ ดร็อกบาอดีตพ่อค้าแข้งทีมเชลซีเคยโดนแบน 3 เกมเมื่อปี 2008 ข้อหาขว้างเหรียญคืนใส่แฟนบอลทีมเบิร์นลีย์หลังพ่ายแพ้การดวลลูกโทษในเกมคาราบาวคัพขณะที่เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลโดนแบน 3 เกมเช่นกันแถมถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตักเตือนด้วยเนื่องจากขว้างเหรียญ1 ปอนด์คืนไปหาแฟนบอลอาร์เซนอลในเกม FA คัพที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อปี 2002 เอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ